สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wimol ยิ้มย่อง Channel นะคะ วันนี้ Wimol จะมาทำเมนูใบเหลียงผัดไข่นะคะ ใบเหลียงมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ เดี๋ยว Wimol จะพูดถึงประโยชน์ของเขานะคะ 7 ประโยชน์ของใบเหลียงมีดังนี้นะคะ 1. มีเบต้าแคโรทีนสูง 2. ช่วยบำรุงสายตานะคะ 3. บำรุงกระดูก 4. บำรุงสมองนะคะ 5. ป้องกันมะเร็ง 6. แก้กระหายน้ำนะคะ 7. แก้โรคซางในเด็ก ใบเหลียงมีประโยชน์แล้วยังมีความอร่อยของเขาด้วยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาชมเมนูผัดไข่ใบเหลียงกับ Wimol นะคะ มาชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตาม Subscribe Wimol ด้วยนะคะ นำใบเหลียงมาเด็ดใบอ่อนๆนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอคำค่ะ เตรียมไข่ไก่2ฟองนะคะ แล้วก็กระเทียมสับ3กลีบค่ะ นำไข่ไก่มาตีให้เข้ากันก่อนนะคะ เครื่องปรุงก็มีนะคะ ผงปรุงรสชนิดใดก็ได้นะคะ และน้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสหอยนางรมค่ะ ตั้งไฟพอกระทะร้อนแล้ว Wimol ก็ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็เจียวด้วยกระเทียมนะคะ กระเทียมเหลืองหอมแล้ว Wimol ก็ใส่ไข่ไก่ลงไปนะคะ ผัดไข่จนสุกค่ะ แล้วนำใบเหลียงใส่ลงไปผัดค่ะ จากนั้นเราก็คนให้เข้ากันนะคะ ปรุงรสด้วยเครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้นะคะ จากนั้นเราก็ผัดให้เข้ากันนะคะ เมื่อสุกแล้วตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟค่ะ มาทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆ